เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า รถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟนะครับ Chevrolet Optra ปี สองพันแปด ครับเครื่องเกียร์ดี สีสวยครับรถอเนกประสงค์ ห้า ประตูไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวเลยครับใส่แคมป์ใส่ครอบครัวนี่เหมาะๆเลยทีเดียว กับราคาสุดคุ้ม สี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง นั่งสบายใส่ของได้เยอะไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ ห้าประตูใส่ของง่ายใส่ของใหญ่ของยาวสบายเบาะพับเรียบปรับนอนได้ น้ำมันล้วนๆนะครับไม่แก๊สเครื่องสดๆเลยครับสมบูรณ์พร้อมใช้ราคาก็ถูก ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย เบาะหนังสภาพดีฟูๆครับไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ